เอาเลยค่ะเชิญค่ะ เลยค่ะเลยค่ะ
โอเคนะคะ แนะนำตัวเลยค่ะ มาจากอะไร
อ่ะการมาเลย
สวัสดีครับผมกันนะครับผมธนวัฒน์นะครับรับบทเป็นไนท์จากซีรีส์เรื่อง
ครับ
Doctor's Mine ครับผม
ครับผมอาร์มนะครับผมรับบทเป็นไมค์ครับ
ครับ สวัสดีครับ ผม Pakvarayu นะครับ รับบทเป็นหมอกันครับ
สวัสดีครับ ผมม่อนเตชินนะครับ รับบทเป็นเปอร์ครับใน Doctor's Mine นะครับ
ครับ
ก็ขอถามความคืบหน้าก่อนตอนนี้ซีรีส์ของเรา ถึงไหนอะไรยังไงแล้ว
อ่า
ก็
เออ
ล่าสุดเลยนะครับ ก็เราก็ถ่าย pilot กันเรียบร้อยแล้ว
ใช่
แล้วก็เร็วๆนี้นะครับ ก็รับรองว่าทุกคนก็จะได้น่าจะได้ชม pilot ของ Doctor's Mine แล้วหมอน่ารักคนนี้เป็นของผมครับผม
ครับ
ครับผม
pilot ก็คือแตกต่างจากตัวที่เปิดในงาน
ใช่
ใช่ครับ
ใช่แล้ว
อันนั้นเป็นแค่แบบว่าโชว์ character เฉยๆ
เป็นเพียง VTR
ใช่ VTR
ใช่
ครับผม
โชว์ line up ว่ามีใครบ้าง
ครับ
ครับผม
ตัวเราได้รับบทเหมือนได้อ่านบทแล้วเรียบร้อย
ครับ
ครับ
แล้วก็พอผ่าน pilot เราได้ลองแสดงนิดนึงอะครับเรา
ครับ
มันเป็นยังไงบ้างบรรยากาศในการทำงาน
จริง ๆ แล้วอ่ะให้กันก่อน
ครับผมจริงๆ ส่วนตัวผมมองว่าจริงๆ character ไนท์เนี่ยค่อนข้างที่จะตรงข้ามกับผมมากๆ
ครับผม
เลยทีเดียวแต่ว่าพอได้เวลาที่เล่นจริงหรือว่า acting อะไรอย่างเงี้ยแล้วครับรู้สึกว่ามันทำได้ก็โอเคนะส่วนตัวผมเพราะรู้สึกว่ามันพอมัน cross กับเรามากเราสามารถทำได้ในจุดนั้นได้อะไรเงี้ย
เดี๋ยวรอติดตามใน pilot
ใช่ครับผมก็รอดูใน pilot ได้เลย
ครับ
คนอื่นล่ะครับเป็นไงบ้าง
ครับผม
เรียกมาเลย
ก็ผมนะส่วนตัวก็หลังจากที่ถ่าย pilot ไปแล้วก็จะเป็น feel แบบ คือก็สนุกครับเป็น feel แบบสนุกในกองถ่ายบรรยากาศในกองถ่าย แล้วก็คือตัวไมค์อ่ะถามว่าคือผมชอบไหมผมว่าผมชอบ เพราะว่าใน character อ่ะมันเป็นตัวที่แบบปากไม่ตรงกับใจอะไรอย่างนี้ใช่ เพราะว่าชอบแบบถึงปากเราจะมองว่าเฮ้ยมันไม่ใช่ไม่ได้นะ แต่ในใจคือเราคิดแล้วเออต้องใช่ต้องได้แล้วอะไรอย่างนี้ใช่ประมาณนี้ครับ
แต่ว่าพอเราปากไม่ตรงกับใจแต่ว่าก็จะมีคนที่รู้ใจอยู่
ถูกครับผม
เรา
ครับผมก็สำหรับหมอกันเองนะครับ ก็จริง ๆ แล้วผมว่าก็มีความหวือหวา แล้วก็เป็นอะไรที่น่าติดตามมากหลังจากถ่าย pilot ไปครับ แล้วก็อยากให้ทุกคนรอติดตามเพราะว่า
อืม
character หมอกันกับเปอร์เองก็ค่อนข้างที่จะชัดเจนในเรื่องราวของเราสองคนนะครับ
อืม ร้อนแรง
ชัดเจนมาก
พูดถึง
เปอร์ก็เหมือนกันครับ เหมือนหมอกันเลยก็เป็น character ที่มีความห้าวมีความ bad อยู่ในตัว แล้วก็
ครับ
ไม่อยาก spoil เยอะอยากให้ติดตามแล้วกันแต่รับรองว่าร้อนแรงแน่นอนครับ
ครับ
ความร้อนแรงถ้าจัดเป็นเลเวลอะค่ะ
คือมัน
เต็ม10
ผมว่าค่อยๆเพิ่มครับ
อ่า
แล้วเรื่อยๆ
ใช่ครับผม แล้วแต่สถานที่ไปอะไรเงี้ย
อุ้ย อุ้ย
ครับ
บอกงี้ไม่ได้นะ
indoor และ outdoor
อ๋อแล้วแต่เลือกดีกว่าครับ
แล้วแต่อารมณ์แล้วแต่สถาน
ใช่ครับ
แล้วแต่บรรยากาศอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ไม่ผมมองว่าความร้อนแรงมันค่อนข้างที่จะแบบ balance ดีครับเรื่องนี้
ใช่
มันจะเป็นคู่หนึ่งก็เหมือนเยอะๆวิ่งอยู่ในแบบว่าทุ่ง
ครับ
ดอกคาโมไมล์
ใช่แล้วทุ่งอันเนี้ย
ไต่ระดับความรักไปเรื่อยๆส่วนบางคู่ก็จะเหมือนกับว่าเฮ้ยเรามาผัดกันดีกว่าใช่แบบว่าเอ้ยความร้อนหน้าเตาพึบพับพึบพับอะไรอย่างงี้
ครับ ผม ครับผม
ใช่
ในส่วนของซีรีส์เรื่องนี้จะได้ชมในตอนไหนคะมีเวลาบอกไหมยัง
มีแล้วครับผมก็รับรองใน
อืมครับ รับชมได้ใน
quarter หนึ่ง quarter หนึ่งปีหน้านะครับ ก็ประมาณเดือนกุมภาพันธ์เรา
ใช่ครับ
ครับ
จะได้รับชม Doctor's Mine หมอน่ารักคนนี้เป็นของผมแล้ว
อืม
ใช่ครับ
นะครับ ก็ช่อง 9 กด 30 MCOT HD ได้รับ
อ่
ครับผม
ชมกันทั่วประเทศแน่นอนครับผม
าแน่นอนครับ
ครับ
ครับ
หลังจากมีการปล่อยเปิดตัวมาก่อนหน้านี้แฟนคลับของเราเป็นไงบ้างคะ
ครับ
feedback
อืม
โหตื่นเต้นนะ
ผมว่าเออจริงๆก็ดีใช่ใช่ครับ
และจริงๆแค่ VTR ของเราอะครับ เสียงตอบรับอะค่อนข้างเป็นที่แบบเราก็ดีใจเนอะเป็นเพียงแค่
เออ ใช่ ใช่ครับ
VTR ซึ่ง Pilot ตัวจริงหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ ยังไม่ได้ปล่อยเลย แล้วก็เราก็แบบดีใจแล้วครับกับ
อืม
VTR ที่ปล่อยออกไปตอนนี้ก็
มันเหมือนเราได้เห็นพัฒนาการของนักแสดงแต่ละคนอะไร
เออ ครับ
เออ
อย่างนี้เลยใช่จากที่ผม
อืม อืม
ไม่เคยมี partner มาก่อนนะก็มาแล้วสักทีนะครับผมแล้วก็แบบว่า
ครับมาแล้ว ครับ
คู่ที่มี partner อยู่แล้วก็ร้อนแรงขึ้นไปอีก
ครับ อ่า
มันมีแต่อะไรใหม่ๆครับผม
ครับ
character ที่แตกต่างกัน
แล้วก็เป็นบทบาทที่เหมือนกัน
ใช่
คุณหมอกลายเป็นวิศวะ
มาเล่นเป็นวิศวะ
อย่าง
อ่า
ถูกไปเล่นเป็นหมอ
วิศวะเล่นเป็นคุณหมอ
การ
เออ
ก็
contrast อย่างนี้เนาะ
ใช่ครับผม
ใช่
แล้วก็ศึกษากันเองนั่นแหละ
ใช่ใช่ถามกัน
เฮ้ย เราต้องบุคลิกยังไง ความเป็นหมอ
ถามกันเอง
ความเป็นวิศวะครับผม
พูดถึงความคาดหวังในเรื่องนี้ของนักแสดงอะค่ะ คาดหวังยังไงบ้าง
อ่ะถ้าเป็นตัวผมนะ คือจริง ๆ แล้วตัวผมเองผมอยากจะจริง ๆ ผมคาดหวังในมุมที่หนึ่งอยากให้คนดูหรือว่าทุกๆคนนะครับ ดูซีรีส์เรื่องนี้แล้วแบบมีความสุข
มีความสุขอ่า
แล้วเหมือนได้รับอรรถรสในมุมของคู่ที่แตกต่างกันไป
อืม
คืออย่างคู่ของเราอย่างเงี้ยครับ มันมีความอาจจะชอบอีก mood หนึ่งก็จะมาดูคู่ของเรา
อืม
mood สบายๆ enjoy
อีกมุมหนึ่ง
ก็อีกแบบ
ก็มาดูอัน
ก็มาสาย
หนึ่ง
นี้แล้วก็อยากให้มีความสุขกับซีรีส์ของเราความ
น่ารักใสๆได้
มันมีหลายรสชาติอะไรอย่างงี้
คาดหวังของผมเพียงแค่นั้นเลยครับ
เพราะว่ามันมีความหลากหลายก็เลย
ใช่ครับ
ใช่
ครับ
คิดว่าจะทัดใจกับคนหลายๆกลุ่ม
ใช่ครับ
ใช่ครับ
อ่า
ใช่ใช่ครับใช่
จริงๆคาดหวังอยากให้ทุกคนมาดูมากกว่าครับเพราะว่ามันเป็น
อืม
ถูกครับ
ใช้คำว่าพ่อเรานะครับผมพ่อของเราใช้คำว่า beyond to basic ครับ
อืม พอเขต ครับผม
อืม
ผมการกลับมาอีกครั้งแบบว่าของแบบเนื้อเรื่องอาจจะเป็นแบบมหาลัยมัธยมแต่ว่ากลับมาเนื้อเรื่องเข้มข้นมากขึ้นมีการแสดง
อืม ครับ
acting production ที่จัดเต็มมากขึ้นอะไรอย่างนี้ครับ
อืม ครับ
ครับ
เห็นว่าเรื่องนี้ทำมาจากนิยาย
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ใช่ใช่
นิยายดังเลย
ใช
ครับ
เรา
่
ผม
มีความกดดันไหมคะกับการที่จะต้องทำให้เทียบกับความดีของนิยายของเรา
อืม โหจริงๆก็นิดนึงนะครับเพราะว่า
อืมขอกัน
อืม
มันดังมากมาก่อนเพราะว่ามันมีการผสมระหว่างสองเล่มเลยทีเดียวนะครับผมมีกาวแอนเกียร์ครับแล้วก็มี extern
ก่อนเลย อืม ก็คือนี่
Extern
ด้วย
ครับผม
ครับผมใช่ใช่
ใช่ครับผม
จริง ๆ ผมว่ามีความกดดันเป็นน่าจะเป็นเรื่องปกติ
อืม
อ่า
ของทุกคนนะครับแล้วก็เราสี่คนก็มีความกดดันมาก
เออใช่ครับ
เพราะว่าเรื่องนี้เราก็เหมือน ได้ขยับมาดำเนินเรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
แล้วก็เราก็อยากจะทำให้เต็มที่อยากให้ซีรีส์ที่ปล่อยออกไปแล้วทุกคนแบบ
ใช่ใช่ใช่
ดูแล้วรู้สึก enjoy
อินไปกับมันอิน
ใช่ครับ
ชื่นชอบ
ไปกับบทบาทที่เราได้รับอะไรอย่างเงี้ยครับ
ความคาดหวังสุดๆก็น่าอยากให้แฟนๆชอบมากกว่า
อืม ครับ
ใช
ไม่ได้อะไรเลย
่
คืออันนี้เป็นคนแรกเลยนะครับ
ครับอืม
ที่อ่านนิยายจบคนแรกเลยสองเล่ม
ครับ
กลับไปอ่านเลยใช่ไหม
กลับไปอ่านใช่ครับ
ใช่ครับแล้วก็ซื้อหนังสือมาให้เพื่อนด้วย
ทำการบ้านเลยใช่
อ่า
แบบเฮ้ยเอาไปอ่านนะ เอาไปอ่านนะ อันนี้ก็จะแบบ
สาย วิทยา research อะไรอย่างนี้เลย
เออคุณ
<laughs> สาย research
เออ
หมอ
แล้วอ่านหลายรอบด้วยนะฮะอ่านหลายรอบ
สาย research สาย research
ใช่
ด้วย
อะไรรอบด้วย
ก็คือค่อนข้างที่แบบความกดดันความอะไรเงี้ยก็ช่วยกัน
ประมาณรอบสองรอบ
แล้วก็เราสี่คนก็พยายามทำให้ดีที่สุดครับ
อืม
ครับ
คุณพ่อคุณแม่ค่ะอย่างพี่เขต
ครับ
ครับผม
ใช่พ่อแม่
ใช่ครับ
เขารู้สึกยังไงบ้างเขากดดันยังไงหรือว่าทำงานดีมากอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆพ่อแม่ไม่ได้กดดันเราเลยเนาะ
อืมอืมอืมใช่ไม่มีความกดดันจากพ่อกับแม่
ค่อนข้างทำงานสบายมากแต่แค่อยากให้เราไปทำการบ้านแล้วก็ทำของแบบ
ทำการบ้าน
part ของเราเองให้ดีที่สุดพออะไรอย่างเงี้ยครับใช่
ความกดดันจะเกิดได้ก็ต่อเมื่อใครสักคนหนึ่งไม่ทำการบ้านครับ
ใช่ใช่
นี่เขา
อ่า
มีเขี้ยวหน่อยเนาะ
ก็น่าจะมีไม้เรียวอยู่ที่มือ
ใช่
ห้องมืดๆที่รอเราอยู่อะไรอย่างเงี้ย
การมีวันประชุมอะไรอย่างเงี้ย
ใครโดนบ่อยสุดคะ
เฮ้ยตอนนี้เรายังเนาะอย่างนี้ดีกว่า
ยังไม่มี
ยังไม่มีดีกว่าครับผม
แต่ว่าเขาเตรียมห้องมืดห้องอะไร
อ๋อ
เรียบร้อย
เรียบร้อย
มืดสนิท
มืดสนิท
เลยแหละ
เตรียมไว้นานแล้ว
ใช่ครับ
แต่ว่ายังไม่มีใครไปลิ้มลอง
จะเป็นที่รู้กันของค่าย
ค่อยลองดีกว่า
ใช่
ค่อยลอง
ค่อยลอง
ถ้ามีโอกาสก็ไม่อยากจะลอง
ใช่
ไม่อยากจะลองเลยดีกว่าครับ
ครับผม
อ่ะสุดท้ายนี้ค่ะฝากหน่อยค่ะทั้งผลงานที่กำลังจะ on air แล้วก็
ครับ
อีเวนต์ต่างๆติดตามได้ที่ไหน
ครับผม
อ่ะ
เอา
งั้นก็ฝากของเราก่อนแล้วกันนะครับผมก็ล่าสุดนะครับผม
ฝากของเรา
ครับ
ก็กับ Apple นะครับผม Apple
ครับ ถึงเธอ
ถึงเธอที่รักใช่ครับผมก็จะ
ที่รัก
on แล้วนะครับผมพรุ่งนี้แล้วตอนแรก
เป็นตอนแรกเป็น EP แรก
พวกเราก็มีโอกาสเนี่ยผม 3 คนนะ
เป็นรับเชิญ
ใช่ก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมกับ
ครับ
Apple เธอที่รักนะครับแล้วก็เร็วๆนี้นะครับ
ครับ ครับผม
กับ Doctor is Mine นะครับผม Doctor is Mine นะครับผมหมอ
ใช่
ครับ
น่ารักคนนี้เป็นของผมนั่นเอง
ครับผมก็เตรียมตัวรับชม pilot กันได้ แล้วก็ติดตามพวกเรานะครับ
ใช่
ได้ที่กองทัพโปรดักชันนะครับแล้วก็
ใช่
YouTube นะครับ ได้หมดเลยนะทุกคนก็ฝากกันด้วยครับ
ครับผมฝากทุกคนด้วย
เรียบร้อยครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ